ทำเอาแฟนๆ เป็นห่วงกันไม่น้อยค่ะ เมื่อพี่ใหญ่ของวงอย่างจีซู BLACKPINK ติดโควิด สิบเก้า ก่อนถึงวันขึ้นเล่นคอนเสิร์ตที่โอซาก้า เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ วาย จี Entertainment ต้นสังกัดได้ออกมาประกาศผลการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ของจีซู BLACKPINK ว่าผลเป็นบวก โดยแถลงการณ์นะคะ ระบุข้อความว่าเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา จีซูมีอาการไข้หวัดอ่อนๆ จึงทำการตรวจหาเชื้อด้วยตัวเอง ซึ่งในตอนแรกผลตรวจออกมาเป็นลบ และเมื่อตรวจอีกครั้งในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน ผลตรวจหาเชื้อออกมาเป็นบวก โดยในแถลงการณ์ต้นสังกัดยังแจ้งด้วยว่า จีซูตั้งใจจะแสดงและอยากรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับแฟนๆ ที่รอคอยมานาน แต่สุดท้ายจำเป็นต้องตัดสินใจที่จะไม่เข้าร่วมคอนเสิร์ตครั้งนี้ เพื่อสุขภาพและความปลอดภัยของทุกคน ดังนั้นการแสดงคอนเสิร์ตในครั้งนี้จะมีสมาชิกเพียง สาม คนคือ เจนนี่ โรเซ่ และลิซ่า ที่เข้าร่วมคอนเสิร์ตที่จะจัดขึ้นที่เมืองโอซาก้าประเทศญี่ปุ่น ในวันที่ สาม และ สี่ มิถุนายนนี้ ส่วนในด้านแฟนคลับเองก็เป็นห่วงไม่น้อยค่ะ ส่งกำลังใจให้จีซู ทำให้ แฮชแท็ก เก็ต วิล ซูน จีซู ขึ้นเทรนด์ติดอันดับใน ทวิตเตอร์ ทันทีที่ต้นสังกัดออกมาประกาศข่าวดังกล่าวค่ะ